นั่นคือประวัติแห่งความอมตะนะคะของผู้ที่เรียกว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งในวงการเพลงของเมืองไทยนะคะครูเอื้อสุนทรสนานและประวัติโดยคร่าวๆของวงดนตรีสุนทราภรณ์ค่ะการพูดคุยกันวันนี้นอกจากเราจะคุยกับทายาทของครูเอื้อที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะยังมีนักร้องนะคะประจำวงดนตรีสุนทราภรณ์อีก2ท่านให้เกียรติมาร่วมในรายการดาวล้านดวงท่านแรกนะคะท่านเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2541 คุณหน้าคุณตาดีแน่นอนค่ะป้าจุคุณจุรีโอสิริค่ะสวัสดีค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นนักร้องสุนทราภรณ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะคะเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2539 คุณรงทองทองลั่นทมค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันคงต้องขอ ย้อนกลับไปเรื่องเพลงของสุนทราภรณ์สักนิดหนึ่งถามคุณอานะคะว่าเพลงของครูเอื้อเนี่ยเป็นเพลงที่มีความเป็นอมตะ แล้วจนถึงบัดนี้เนี่ยฟังมา 60 ปีแล้วก็ยังมีแฟนๆเหนียวแน่นอยู่นะคะต้องถามว่าในฐานะที่เป็นลูกเนี่ยท่านมีเทคนิควิธีในการแต่งเพลงยังไงคะ
คุณพ่อเนี่ยเวลากลับถึงบ้านแล้วเนี่ยจะชอบปลูกต้นไม้นะคะชอบ เลี้ยงนกเขาเลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะและท่านก็จะเดินดูนกดูปลาดูต้นไม้ของท่านไปและท่านก็จะใช้วิธีคือเหมือนกับจะดีดปากนะคะ
คุณอธิพรลองสาธิตได้ไหมคะว่า
ดีดปากเป็นเสียง ก็แบบ วิววิวอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับเป็นค่ะ
เดินในสวนแล้วก็วิววิววิวเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะแล้วก็พอท่านได้ไอเดียขึ้นมาท่านก็จะเอากระดาษกับดินสอเนี่ยขึ้นมาแล้วก็จะจดตัวโน้ตเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นช่วงๆ
ค่ะ
และท่านก็จะเก็บไว้และอันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นวัตถุดิบของท่าน
อ๋อ
พอถึงเวลาที่ท่านจะต้องแต่งเพลงนะคะคือหมายความว่าท่านรู้ว่าโอเคท่านจะต้องแต่งเพลงแล้วท่านก็จะเชิญผู้ที่ประพันธ์คำร้องมานะคะ แล้วก็ท่านก็จะนำวัตถุดิบของท่านเนี่ยขึ้นมาแล้วก็จะมาขยายข้อความขยายตัวโน้ตออกมานะคะเป็นเพลง
เวลาที่ท่านแต่งเพลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะก็ให้ไปส่งไปให้นักร้องร้องใช่ไหมคะการคัดเลือกนักร้องของวงสุนทราภรณ์ครูเอื้อท่านมีวิธีคัดเลือกยังไงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ต้องถามทางฝ่ายนักร้องดีไหมคะ
ต้องถามนักร้องเองใช่ไหมคะ
ก็คงจะ <coughs> อย่างเพลงรักเศร้าหวานเนี่ยนะคะ ก็คงจะเหมาะกับ เสียงอย่างคุณพี่มันธนา
แล้วเพลงแบบไหนจะเป็นของคุณอารมณ์ทองอะคะ
ช่วงวิทย์ เพลงของคุณอานี่ <coughs> จะเป็นลักษณะอย่างนี้ออดอ้อนออเซาะ
หยาดเยิ้มมีเสน่ห์
หยดย้อย
ต้องคนนี้เลยค่ะ
ตามคนร้องใช่ไหมคะ
คนนี้ถ้าให้ประจุไปหยาดเยิ้มนี้ก็คงพิลึกอยู่นะ
ต้องมีแนวของใครของมันนะคะ
ต้องมีแนว
ค่ะคงจะเป็นเพราะว่าตอนอยู่ที่วงนั้นคุณอาอายุน้อยสุด
อ๋อ
คือตัวเล็กสุด
ค่ะ
แล้วตอนเด็กๆเนี่ยเสียงจะแหลมๆนะฮะท่านก็เห็นเป็นเด็กก็เลยแต่งเพลงที่ลักษณะ ถามถามออดอ้อนออซอยังจำได้ไหมถึงใครคนหนึ่งซึ่งคุณเคยบอกว่ารักรักรักแล้วก็ยักหน้าเงกเงกอะไรอย่างของเราอย่างเนี้ยนะเป็นเอกลักษณ์เลยเป็นเอกลักษณ์แต่ทีนี้พยักมากไม่ได้เป็นลม <laughs> คงเข้ามุมไม่ถูก
เปลี่ยนท่าร้องใหม่เล็กน้อยนะคะ
เปลี่ยนท่าใหม่ต้องยืนเฉยๆค่ะ
ค่ะ
ก็เลยให้เพลงลักษณะนี้
งั้นมาถามทางป้าจุบ้างค่ะคุณดวงทองจะมีสไตล์หนึ่งนะคะซึ่งครูเอื้อจะเป็นผู้เลือกนะคะแล้วเพลงของป้าจุจะต้องเป็นแนวไหนนะคะ
มันไม่เป็นแนวหรอกลูกนะฮะมัน ที่ครูให้ชวนมาเนี่ยเพราะเสียงสูงแล้วก็ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเปร่าเหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยแหมประมาณนั้นเลยค่ะพอมาถึง ก็แต่งให้มาเถิดสนุกกันไปฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยป้าฮ่อหมดนะ สมัยนั้นโอ้โหเสียง
ทุกครั้งที่ร้องจะมีเนื้อเสร็จแล้วก็ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โหค่ะถ้าอย่างเงี้ยต้องประจุละ
แต่ว่า
แต่มีไม่กี่เพลงแล้วนะ
<laughs> ป้าจุอยู่แค่ไม่กี่ปีใช่ไหมคะ
2 ปีใช่ไหมคะ
2 ปีอยู่น้อยหน่อยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ความประทับใจมากมาย
ค่ะ
ค่ะนั่นคือความพิถีพิถันในความเป็นสุนทราภรณ์จนทำให้วงดนตรีวงนี้เป็นอมตะที่สุดในประเทศไทยมีอายุยาวนานติดต่อกัน60กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีจำนวนเพลงที่แต่งขึ้นมากกว่า 2,000 เพลงและมีแฟนเพลงทุกเพศและทุกวัยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่าความเป็นสุนทราภรณ์นั้นเป็นอย่างไรถึงอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศนะคะสักครู่ค่ะ